สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาผูกโบ จิ๋วแบบนี้นะคะ เป็นเอ่อริบบิ้นขนาดเจ็ดมิลนะคะ ริบบิ้นผ้าขนาดเจ็ดมิลนะคะ ใช้แบบขอบทองหรือไม่มีขอบทองก็ได้นะคะ มีริบบิ้นนะคะ แล้วก็มีไม้เนาะ มีไม้ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ กรรไกร กรรไกรจะเป็นกรรไกรปลายโค้งหรือเป็นกรรไกรเหมือนกรรไกรตัดเศษได้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ จับแบบนี้นะคะ นี่เนาะ แล้วก็ใช้นิ้ว นิ้วชี้นะคะ แล้วก็หัวแม่มือกดไว้เนาะ แล้วก็ดึงหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ ใช้ไม้ช่วยนะคะ แล้วก็ดึงกลับ แล้วก็ดึงให้มันแน่นนะคะ แล้วก็ดึงให้มันแน่น แล้วก็ดูหูสองข้างนะคะ ว่ามันเท่ากันไหม แล้วก็ข้างล่างเราก็ตัดให้มันเท่ากันนะคะ นี่นะคะ ทำแบบนี้นะ นี่นะคะ สำหรับคนถนัดซ้ายนะคะ เพราะว่า เอ่อ โดยส่วนตัวจะถนัดซ้ายค่ะ แล้วหาวิดีโอที่เขาสอนถนัดซ้ายไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยลองมาทำให้คนถนัดซ้ายดูนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เราเราก็ดึง เวลาเราดึงนะคะ ให้ให้เอานิ้วนิ้วชี้กดข้างล่างนะคะ เพื่อว่าเราดึงแล้วมันมันจะได้แน่นเนาะ แล้วเราก็ดึงรูดกลับมานะคะ ดึงรูดกลับมา เราก็ดูให้มันเท่ากันเนาะ สองข้าง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตัด ถ้าเราทำเป็นเราก็ทำเอาไว้ติดชิ้นงานของเราเอง เพราะว่าม้วนหนึ่งเนี่ย จะได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าอันนะคะ ได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าอัน เพราะว่าเคยทำหมดแล้วก็นับดูจะได้อยู่สองร้อยกว่าอัน ถ้าเราทำไซส์นี้นะคะ ถ้าเราทำไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ เอ่อ น่าจะสองร้อยแต่ว่าไม่ได้อันกว่านะคะ นี่เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ ชิ้นงานแบบนี้นะคะ เอาไว้ติดชิ้นงานของเราเอง ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว